ช่วงหุ้นเด่น ดี ดับเบิลยู แรง สนับสนุนโดย Macquarie ดี ดับเบิลยู ยี่สิบแปด
ครับ
พูดคุยกันกับคุณธีรศักดิ์ธนวรากุลจากบริษัทหลักทรัพย์ ซี จี เอส เอ็ม บี พี่รองสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ตลาดเราก็เด้งลงมานะคะ แล้วก็ตอนนี้เริ่มฟื้นบ้างแล้วนะคะ
ครับ
ตอนนี้น่าจะไปในทิศทางไหนคะ โอกาสลงยังมีมากกว่าขึ้นหรือเปล่านะคะ
ครับ เอ่อครับแนวโน้มนะครับของตัว SET Index หลังจากหลุด หนึ่งพันห้าร้อย แล้วก็ถอยลึกนะครับ ลงไปที่ หนึ่งสี่เจ็ดศูนย์ เนี่ย ภาพในระยะสั้นนะครับเอ่อน่าจะมีโอกาสดีกลับนะครับ เพียงแต่ว่าแนวต้านเนี่ยจะค่อนข้างจำกัดนะครับ หนึ่งสี่แปดศูนย์ นะครับ แล้วก็ตรงนั้นเนี่ยน่าจะเป็นด่านสำคัญนะครับ แล้วก็ความเสี่ยงใหญ่นะครับสำหรับตัวของ SET Index ก็ถ้ามีการฟื้นตัวนะครับเกิดขึ้นเนี่ยโครงสร้างนะครับก็ยังเป็นแนวโน้ม sideway down นะครับ แล้วก็มีโอกาสจะลงไปทดสอบ หนึ่งพันสี่ร้อย จุดนะครับ ในระยะเวลาถัดไปหลังจากนี้ครับผม
ค่ะ น้ำหนักการลงมีมากกว่าขึ้นใช่ไหมคะตอนนี้
ใช่ครับถูกต้องครับ เพราะว่าภาพของการที่กลับลงมานะครับ แล้วก็ในตัวของ timing นะครับที่เป็นแนวโน้มขึ้นก่อนหน้านี้เนี่ยผมว่ามันน่าจะผ่านจุดสูงสุดไปแล้วนะครับ ในช่วงกลางเดือนมกรานะครับ แล้วก็หลังจากนี้เนี่ยน่าจะเป็นแนวโน้ม sideway down นะครับ เพื่อรอปัจจัยบวกใหม่ๆครับผม
ค่ะ แต่ว่าโอกาสที่ตลาดหุ้นจะขึ้นไปทำจุดสูงสุดใหม่ของปีนี้ยังมีอยู่ไหมคะ
ผมว่าต้องคงต้องรอนะครับ การฟื้นตัวในช่วงครึ่งปีหลังเลยนะครับ ว่าความเชื่อมั่นในเรื่องของตัววัคซีน แล้วก็ความพยายามในการเปิดในเรื่องของการท่องเที่ยวหลังจากเรียกว่ามีตัวของวัคซีนเนี่ยในช่วงไตรมาสที่สามหรือว่าต้นไตรมาสที่สี่ตรงนั้นมันจะเป็นในเรื่องของ sentiment นะครับ ที่ทำให้ตลาดหุ้นไทยเนี่ยมีโอกาสฟื้นตัวกลับขึ้นมาแรงๆ แต่ว่าในช่วงครึ่งแรกเนี่ยผมคิดว่าภาพน่าจะยังเป็น sideway down แล้วก็เป็นแนวโน้มซึมออกข้างครับผม
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นกลยุทธ์นะคะของ ที เอฟ อี ซี นะคะ
ครับก็สำหรับในระยะสั้นนะครับ
ต้อง
คงรอในเรื่องของการดีดกลับนะครับ มาทดสอบแนวต้านที่ เก้าสองห้า นะครับ แล้วก็เป็นจังหวะของการ short นะครับ แนวรับนะครับที่ เก้าศูนย์ห้า สำหรับท่านที่มี short เนี่ยก็แนะนำให้ใช้เป็นจังหวะของการปิดทำกำไรนะครับ ฝั่ง short ก่อนเพื่อรอการหลุดแนวรับที่ เก้าร้อย แล้วค่อย follow short เนี่ยเพิ่มเติมนะครับ เพราะว่าการหลุดระดับ เก้าร้อย ลงไปเนี่ย gap ในระยะสั้นจะไม่เยอะนะครับ เพราะว่าแนวรับถัดไปจะอยู่ที่บริเวณ แปดแปดห้า นะครับ เพราะฉะนั้นภาพของการหลุด เก้าสี่ศูนย์ นะครับ ลงไปเนี่ยนะครับ บริเวณ เก้าศูนย์ห้า นะครับ ควรจะปิดทำกำไรแล้วก็รอการปิดกลับไปที่ เก้าสองห้า แล้ว short ใหม่อีกครั้งหนึ่งครับผม
ก็คือว่ามีโอกาสเด้งขึ้นไปถ้า เก้าสองห้า ก็ช็อตลงมานะคะ
ใช่ครับ จุด stop loss นะครับสำหรับในฝั่ง
ค่ะ
short ก็ให้ดูการทะลุแนวต้านที่ เก้าสี่ศูนย์ นะครับ จะเป็นจุด stop loss ครับผม
ค่ะ ได้ค่ะ ต้องกราบขอบพระคุณพี่รองมากๆเลย สุดท้ายย้ำกลยุทธ์ทิ้งท้ายสิ้นเดือนให้สักนิดนึงนะคะ
ก็ภาพของตลาดก็ยังไม่มีเอ่อเรียกว่าในในเชิงบวกมากนักนะครับเพราะฉะนั้นแนวโน้มน่าจะเป็น sideway นะครับแล้วก็เอ่อถ้ามูลค่าการซื้อขายเนี่ยเอ่อซึมลงไปนะครับต่ำกว่าระดับสามหรือสี่หมื่นล้านอีกครั้งหนึ่งเนี่ยผมว่าตรงนั้นมันจะเป็น bottom สำหรับการลงในรอบนี้ครับผม
ค่ะได้ค่ะกราบขอบพระคุณพี่รองมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คุณธีรศักดิ์ธนวรากุลจากบริษัทหลักทรัพย์ ซี จี เอส เอ็ม บี นะคะ มองลงมากกว่ามองขึ้น แต่ว่าจังหวะอาจจะมีการเด้ง เพราะฉะนั้นเด้งขึ้นไปนะคะ เป็นจังหวะของการเด้ง short นะคะ ที่บริเวณตัว เอส ห้าสิบ นะคะ ซีรีส์ตัวซีรีส์ H นะคะ ที่ เก้าสองห้า นะคะ Stop ที่ เก้าสี่ศูนย์ นะคะ ส่วนใครที่ต้องการเพิ่มผลตอบแทนให้สูงกว่าการลงทุนตัว เอส ห้าสิบ อย่างเดียว สามารถใช้ ดี ดับเบิลยู เข้ามาช่วยได้นะคะ ซึ่งจะช่วยเพิ่มผลตอบแทนให้สูงกว่าการลงทุนในดัชนีค่ะ ก็จะมีตัว เอส ห้าศูนย์ สองแปด พี สองหนึ่งศูนย์สอง บี นะคะ ที่มีค่า Gearing สิบเก้า Sensitivity ศูนย์จุดสี่สี่ นะคะ ใช้กลยุทธ์เด้ง short เช่นเดียวกันกับตัว เอส ห้าสิบ นะคะ ใครที่เทรด ดี ดับเบิลยู อยู่แล้วนะคะ ขอให้เลือกหมายเลข สองแปด Macquarie ค่ะ ค่ายนี้เขามีสภาพคล่องสูง เขามีหุ้นรายตัวเยอะนะคะ มีทั้งตลาดของ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ฝั่งสหรัฐนะคะ ฮั่งเส็งฮ่องกง มี เซ็ต ห้าสิบ นะคะ ก็สามารถที่จะติดตามบทวิเคราะห์นะคะ กิจกรรมดีๆ ฟรีสัมมนาได้เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code เป็นเพื่อนกันทาง ไลน์ หรือ search ทาง ไลน์ แอด แอท ไทย ดี ดับเบิลยู นะคะ อีกหนึ่งช่องทางที่ท่านจะติดตามนะคะ คิดวิธีการเทรด ดี ดับเบิลยู ได้เพิ่มเติมติดตามที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย ดี ดับเบิลยู ดอท คอม ค่ะ
สนับสนุนโดย m c q u a r i ดี ดับเบิลยู ยี่สิบแปด ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ไทย